นางงามคนดังควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์แห่ยินดีทั้งวงการ นางงามดังควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายกับการแต่งงานของนางงามคู่ครองตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นิโคลีน พิชภานางงามผู้ครองตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันหกสิบเอ็ด และเป็นรองมิสเวิลด์คนแรกของประเทศไทย หลังแฟนหนุ่มกันกันตพลมหานนท์ขอแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้วล่าสุดนิโคลินได้ออกมาประกาศข่าวดีได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้จัดงานไปเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาที่ลาสเวกัสอเมริกา